ไปต่อทางนู้น
ค่าท่านขายข้างโกฏิท่าน จ้า ติดพระบาทลอยฟ้าสวัสดีไปในห้องน้ำนะ ตรงนั้นนะบ้างนะ
วันนี้คัดเจอ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพินนะคะ กับช่อง Walk by Pinnee เดินไปกับพิณนี่วันนี้อยู่ที่วัดโปรดเกษปากเกร็ด
100 บาทนะครับ
นนทบุรี
ขอเชิญร่วม
วันนี้มาอีกแล้วหลังจากที่ว่างเว้นจากงานวัดไปสัก3 วัน 4 วัน เพราะว่าช่วงนี้นะพูดตามตรงงานวัดจะเยอะมากมีหลายที่มากหลายภูมิภาคมากใช่เฉพาะนนทบุรีอย่างเดียวก็มีหลายที่แหละ เดี๋ยวเดินเข้าไปอ่านป้ายงานก่อนนะ
ลูกกองกำแพงิแก้ว
ขอเช ญเที่ยวงานประจำปีปิดทองรอยพระพุทธบาท4 รอยหนึ่งเดียวในจังหวัดนนทบุรีวัดโปรดเกศ
ขอเชิญร่วมทำบุญ
คลองพระอุดมอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีมี 19 ถึง
ที่ดินผู้ชายชุดละ
23 วันนี้มาอยู่วันแรกคือวันที่ 19 วันแรกวันนี้มีภาพยนตร์นะคะ
99 บาทด้วยนะครับ ทางวัดมีจำหน่ายให้ ก็เรียนเชิญเจริญศรัทธาผู้
พรุ่งนี้มีลิเกดวงแก้วลูกสาวพ่อแก่
ใจบุญใจกุศลทั้งหลายที่เดินทางมาแล้ว
วันที่ 21 มีโตโต้พระเอกช่องวัน 31 คณะนิรันดร์อภิวันอัญชลี
ก็ร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ก็เรียนเชิญ
และวันที่ 22 ก็มีลิเกคณะนฤพลพรพันธ์พรทวี
คุณพี่จ๋าคุณน้องจ๋า
วันที่ 23 มีดนตรีแจ๊คธนพล 4S Combo นี่ก็คือ จุดทำบุญค่ะ
ตลอดริมเขื่อนเลยนะครับไปได้เลยนะครับคุณพี่นะ
อันนี้เป็นจุดทำบุญเลย
ไปเดินชมดูแล้วก็ให้อาหารปลาด้วย
ตอนนี้มาแบบงงๆนะโดยปกติคอนเซปต์เป็นก็คือถ้าไม่มีงานวัดเราก็ไม่ได้มา
ตลอดริมเขื่อนเลยนะครับมาแม่ค้า
พอเรามาก็จะเพื่อจะมามีงานวัดเท่านั้น
แม่ขายพ่อค้าด้วยตลอดริมเขื่อนเลย
วัดโปรดเกศดูเป็นวัด
เชิญไปทานได้นะครับอาหารอร่อยอร่อยตาม
ใกล้นะคะ ติดคลองเหมือนกัน ที่เห็นตอนนี้มีร้าน
วัด
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณ10 ร้าน
ปากเกร็ดนี่ก็ นะ เรียนเชิญเจริญศรัทธาพ่อจ๋าแม่จ๋าเดินทางมาแล้ว
อยู่ข้างหน้า ตอนนี้ประมาณกี่โมง
อย่าลืม
เพิ่ง 6โมงเองค่ะเพิ่ง6 โมง
พระป่าลอยฟ้าและอย่าลืมปิดทอง รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับสี่รอยด้วยกันก็เรียนเชิญด้วย
นี่ไง เข้าไปดูก่อน อุ้ยข้างในใหญ่อ่ะ
นะ เอาปิดทองลูกนิมิตตามกำลังศรัทธาได้นะ
โอ้ยปิดทองลูกนิมิตไหม
ที่บอกไปแล้วก็มีหลายอย่างหลายชนิดทีเดียว
ไป
นะเอาขนมรูปหล่อใครยังไม่ติดพระป่าลอยฟ้า
วันนี้ขอทำบุญก่อนนี่พระพุทธบาท4
เรียนเชิญ
รอยอยู่นี่
ทองเข้ามาด้านในเลยจ้า เรามาปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองกันก่อน
นะหนังก็เปิดเพลง
ค่ะ โอ้ยสวยเชียวข้างในอ่ะ
ทองไปปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองด้วยนะครับ
มีไม่ค่อยกี่วัดนะที่ว่าพินจะต้องเข้ามาทำบุญก่อนแต่อย่างว่าเราก็ต้องมีบ้างอะไรบ้างที่ทำบุญบ้างอะไรบ้าง วันนี้มาติดพระพุทธบาท4 รอย พุทธบาทเขาจะมีซ้อนกันนะรอยเล็กรอยกลางรอยใหญ่ก็นับเป็นได้4 รอย แล้วตรงนั้นก็มีวัดมีพระแก้วด้วย ค่ะพอเราเข้าไปกราบพุทธบาท4 รอยกราบหลวงพ่อเอี่ยมหลวงพ่อโต
500 บาทขอแกร่วมทำบุญ
กับพระแก้วมรกตแล้วนะคะตอนนี้เดินเข้ามาจะเป็นส่วนของงาน
ลูกก แพงแก้ว
อันนู้นเป็นริมแม่น้ำ
ลายจีน
เขาเข้าใจนะว่าตัว location ของวัดอะเขามีความสวยของเขาอยู่แล้ว
99 บาทนะขอแจ้งด้วยนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะ
โอ้ยตรงนี้ เอ๊ะจำได้เหมือน
ใน บริเวณลูกนิมิตนี้นะครับ
หมู่บ้านบางจากฮะ อ๋อนี่ไงคลองพระอุด
ให้ปิดทองนิมิตมีตู้บริจาควัดมีเศษใส่เศษมีแบงค์ใส่
ม เออ คลองสะอาดใสสวยเลยแหละ
มีเหรียญใส่เหรียญนะ
นี่พญานาค
ทำบุญกันก่อนนะจ๊ะ พี่จ๋าน้องจ๋า
แล้วตรงนี้ก็คือคลองพระอุดมที่น่าจะลง
999 บาทเอาคนสวย
ให้อาหารปลาได้
ทำบุญดีจ้านะ
ตรงนู้นก็จะมีตกแต่งไฟ
ร่วม ทอง
ตามสไตล์งานวัด
ทองคนทองทำบุญได้นะ ปิดทองทำบุญได้จ้า
นี่นะคะตรงนี้มีอุ้ยนี่ขนมจีนแม่ลำดวน
พี่จ๋าน้อง
<laughs>
ร่วมด้วยช่วยกันนะ
นั่งกินด้วยแล้วก็มองคลองไปดูเราไป survey ของกินของเราต่อ
ตรงนี้ มีร้านอะไรบ้างก็
ตามภาษางานวัด
ยังไม่ทราบมีหลายร้านด้วยกัน
คอนเทนต์ของพี่ก็คือเป็นเคยออกแผง
ใครยังไม่ปิดทอง โลกนิมิต
หลังเลิกงานนะตามงานวัดแล้วด้วยความอยากรู้ว่างานวัดเนี้ยเวลามีแล้วคนเยอะไหม feedback เป็นยังไง
ยังไม่ติดพระป่าลอยฟ้า เรียนเชิ ญจ้า พี่จ๋าน้องจ๋าคนละแพ็คคนละแพ็คนะ
แต่เป็นหาในเน็ตไม่ได้เลย อันนี้ก็เลยพอมีโอกาสมาทำช่อง YouTube นะคะพี่ก็เลยผันตัวเองมา เอาคอนเทนต์งานวัดเป็นหลักเพราะว่าด้วยความที่แถวเราอะเนาะ เราอยู่แถวนนทบุรีปทุมธานีอยุธยา
ภาพยนตร์จอยักษ์จอใหญ่เปิดเพลงแล้ว
เขาจะมีงานวัดกันเยอะเราก็เอาซะเลยพามาเที่ยวงานวัดสไตล์ของเราก็คือ
นะ เข้ามาเลยก่อนโน้ร้านค้ามีอะไรบ้าง
ไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ดูเขาขายร้านอะไรว่าไป
อยู่แถวโน้นแถวห้องน้ำนะร้านค้า อารมณ์ด้วยช่วยกันในวันนี้ เรียนเชิญ
มาถึงตรงจุ
นะ
ดทำบุญ
ร่วมด้วยช่วยกันนะอย่าช้าอย่าช้า
ดูจะเฉยๆแต่พอจุดที่เป็นขายของกินนะคนเยอะมาก
อย่าล่ำอย่าลอยอย่าเลยละช่วยกัน สร้างบุญสร้างกุศลกันก่อนในวันนี้ เรียนเชิญจ้า
เนี่ยร้านหลักเลยถ้ามาปกติก็จะเจอเขาขายวัน เอาอะไรอ่ะ
ก็ถ่ายไป
อ๋อเหรอ ไม่ฝั่งนี้เป็นร้านหลักไงแต่ว่าฝั่งนี้เป็นร้านค้าในแฟร์ ช็อกโกแลตแช่บ๊วย ช็อกโกแลตแช่บ๊วยสตรอเบอรี่แช่บ๊วย ที่จริงมาถ้ามาตอนกลางวันนะคะก็คือสามารถที่จะมานั่งทานร้านอาหารอะไรแน่ริมคลองพระอุดมได้ ก็สวยๆชิลๆแต่ที่เป็นพามาเนี่ยก็คือเขาเป็นประสงค์ของงานวัดก็จะมีแผงเผิกอุ้ย ว่าตรงนั้นมีริมคลองต้องเดินขากลับใช่ เดินขาเข้าเราก็จะมาที่ สำเภาวัฒนาโทนสีชมม่วงค่ะโทนสีชมม่วงโทนสีม่วง งานวัดอะจริงๆอะมันเป็นเสน่ห์ที่แบบ แตกต่างไปเฉพาะพื้นที่แต่อาจใช่ของกินสินค้าหรืออะไรนะอาจจะมีความเหมือนกันแต่ในความเหมือนกันนั้นนะคะมันก็จะแฝงเสน่ห์ของผู้คนแต่ละชุมชนที่แยกกันออกไป บางที่ก็ใหญ่บางที่ก็เล็กบางที่ก็มีแม่ค้ามืออาชีพกับมีแม่ค้าสมัครเล่นนะคะ ไปไหนอ่ะอุ้ยไฟขึ้นแต่ไป survey ตรงนู้นก่อนแล้วขากลับอ่ะค่อยเดินออกมาตรงริมคลอง เดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อนอ้วน แต่บางเจ้าเนี่ยถ้าวัดโปรดเกษนะตอนนี้นะบางเจ้าเนี่ยไม่คุ้น อ๋อ อ๋อท่านตอนนี้เขาจะมีแผงแบบเล็กๆน้อยๆแผงตรงซอกตรงมุมของเขานะคะ อ๋อแต่น้องผู้หญิงเนี่ยเราเจอกันหลายวันแล้ว อ๋อตรงนั้นเป็นที่เล่นด้วยอ้วน เจดีย์นี่สวยใช่ ตรงนี้เป็นโดมนะคะจริงๆน่าจะปกติก็น่าจะไว้จัดงานได้ อ๋องานวัดเขาดูรอบๆเนี่ยมีจากแค่นี้จากจุดที่เข้าไปไหว้พระบาทสี่รอยนะเมื่อกี้ปิดทองพระพุทธบาทสี่รอยไหว้พระแก้วมรกต อันนี้ เนี่ยค่ะงานเขามินิมอลเพราะว่ามีแผงตรงนี้นิดนึง ขายจากเต็นท์ตรงนั้นสักนิดนึง เดี๋ยวขากลับออกไปจะเดินริมคลองให้ดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ตอนนี้ที่ survey ก็เนี่ยจะมีใครมือของเล่นแล้วก็มีขนมปัง แต่พระเจ้าก็เป็นโซนนี้แหละละแวกนี้แหละเนาะอ้วน เดี๋ยวเรามุ่งตรงไปที่ริมคลองไปดูกันว่าริมคลองมีร้านอะไรบ้างเพราะริมคลองก็จะมีเสน่ห์เวลาเรานั่งทานก็จะได้นั่งริมคลอง โอ้ยแต่ละตามน้องหมาตบแป๊บตบแป๊บ
ไปเข้าไปกินอาหารทะลุไป
<laughs> เหมือนแบบว่า feel ว่าร้านบางร้านยังเพิ่งตั้งนะ เพราะนี่เขาก็มีขายตามซุ้มอ้วนนู่นขนมจีนข้าวโพดนู่นตามซุ้มนู่น น้ำจิ้มเขารสเด็ด อ๋อ ตรงอ้วนตรงนี้เป็นที่ลงน้ำอีกอันหนึ่งที่ถ้าหน้าลอยกระทงน่าจะนั่นเนาะคนจะต้องเยอะ เนี่ยขายเป็น หมูปิ้งนมสด เห็ดย่างเหรอ มันชิมไหม มันชิมว่าหม่าล่าสาหร่ายเห็ดย่างที่แบบเป็นเห็ดออริจิย่างน่าทานด้วยนะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมีซอสไต้หวันมีหม่าล่ามีสาหร่ายไข่กุ้งมีเกลือชมพูด้วยพริกไทยก็จะทำ ไปเอาปะคะ ว่าเอารสอะไร
รสชาติเลยค่ะ
ถือว่าผู้คนเริ่มหนาแน่นแล้ว เหลือคนต้องลองมืดๆก่อนเนาะ มีไข่หมึกย่างผู้ร้อนจริงอ่ะ ตรงเห็ดอะร้อนจริงอ่ะ แต่ร้อนจริงก็ต้องน่าลองอะนะยุคนี้นะอะไรที่มันแปลกใหม่นะเราต้องเอา เห็นปลาเส้นทอดด้วย บาร์บีคิวหมูไก่เนื้อให้มาละ10 บาท ว่าน้ำปั่นไหม โอ้โหสั่งหูรู เกี๊ยวหมูเด้ง มีกุ้งเผาด้วยเฮ้ยเออเว้ย เออ ขนมเบื้องอาริยาอ้าอ้าด้วยเฮ้ยเขาอ้าอ้า ดู อ่ะจริงๆเขาว่าฝนจะตกนะเมื่อตอนบ่ายๆที่ออฟฟิศก็ฟ้าร้องคลื่นคลื่นนะแต่ตอนนี้ไม่ตกแต่ตอนนี้อ้าวมากเลยอะทำไมอ้าวจังอะ เคยเห็นขายรองเท้าตอนนั้นเป็นขนมจีนแม่ลำดวนค่ะ ไป นี่มันเดินผ่านบรรยากาศร้านขนมจีนที่มีโต๊ะเยอะมากมีเป็น10 โต๊ะอะ เรานั่งเนี่ยริมคลองเย็นๆได้ขายก๋วยจั๊บด้วยมาปะ
อย่า กองบุญกองกุศลที่เดียวมีน้อยทำน้อยมีมากทำมาก แล้วแต่กำลังศรัทธาของท่านนะ
แต่ตอนคาบูชาหลวงพ่อ กลับมาทะลุตรงที่มีพญานาคคือด้วยความวัดเขามีความแบบเหมือนพื้นที่เขาซับซ้อนหน่อยแต่ว่าเดินเดินไม่ยากค่ะเดินง่ายเดินทะลุหากัน แล้วก็มีความสวยงามแต่ละจุดที่ให้ทุกคนมาถ่ายรูปได้ด้วยเนาะทำบุญก็ได้ ซื้อของกินเล่นก็ได้ ไหนตัดผมฟรีเหรอ เอาสิใครมาเที่ยวงานวัดเราได้ตัดผมฟรีด้วยนะ มาได้ นะคะเห็นไหม นะตรงนั้นตัดผมฟรีอุ้ยน้ำใจงาม เอาตรงนี้เป็นเวทีแล้วมีเก้าอี้ให้ดูหนังกลางแปลง อุ้ยดูนี้หนังกลางแปลงดูตรงสมัยเราละอ่อนน้อย นี่ยำปูม้าระเบิดโลกจ้า อ๋อนี่ไงตรงนี้เขาก็จะมีโซนอีกร้านหนึ่ง คือด้วยความอาจจะเป็นวันแรกแล้วจะเป็นวันที่แบบ คนยังไม่ค่อยรู้ว่ายังไม่ค่อยมาแต่โซนนี้มันเชื่อมโยงกับวัดสะพานสูงนะคะ แล้วโดยปกติคนท้องถิ่นแถวเนี้ยเขาก็น่าจะมา เป็นว่าอาจจะเป็นแบบด้วยหลายๆเรื่องว่าวันนี้วันแรก แล้วก็เรื่องการละเล่นเขาเป็นหนังกลางแปลงเดียวไง แต่ถ้าพวกนี้จะมีลิเกแหละแล้วคนอาจจะชอบดูลิเกอะค่ะสิ้นสุดประมาณนี้แล้วนะจบแล้ว เป็นเดินรอบวัดและ หนังกลางแปลงมีป๊อปคอร์นขายว้าว เอาเป็นว่าใครอยู่ละแวกนี้นะคะ เนี่ยข้ามมาจากปากเกร็ดได้ปทุมได้นนท์ได้แวะมาเที่ยวกันไม่ไกลอยู่โซนวัดสะพานสูงอ่ะถ้าใครอยู่ละแวกนี้ก็มาเที่ยวได้เหมือนกันวันนี้ไปก่อนนะผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะคะกรุณากดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้รอ EP ถัดไปวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ